สวัสดีครับ Fox Drive Special ครับ วันนี้ผมจะพามาเดินเล่นในงาน Bimmermeet สี่ ครับ วันนี้มีธีมคือเป็น Art Car ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีคันไหนบ้างเจ๋งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เราเริ่มจากคันแรกครับ BMW ไอ แปด ครับ เป็นงานทำ Art Car นะครับของศิลปินนะฮะ ไปดูว่าเป็นฝีมือของท่านไหนนะฮะ เนี่ยฮะแอนเดรียสโรบูฮะ เท่มากครับ ลองดูครับ เหมือนประมาณว่าได้ inspire มาจาก ผมดูแล้วผมดูไม่ออกฮะ เหมือนโลกใต้น้ำหรือมิติที่มิติที่สี่หรืออะไรก็แล้วแต่เอาไปดูคันต่อไปครับ นี่ฮะ The New Seven ครับ ก็คือซีรีส์เจ็ดตัวใหม่ล่าสุดครับ จมูกโตมาเลยฮะ อย่างเท่ฮะ แต่ paint นี่คือเอามันอย่างเดียวนะฮะ ดูนะฮะ โอ้โห เป็นลายดู inspire แล้วดู เป็นลายกราฟิกที่ถือว่า เปลี่ยนลุคซีรีส์เจ็ดจนเป็น art car ได้เลยฮะ เท่มากครับ เนี่ยฮะเจ้าของผลงานครับ ลองอ่านชื่อกันเอาครับ ต่อมาครับ เอ็กซ์ ห้า The New เอ็กซ์ ห้า ตัวใหม่ฮะ โอ้โห ดูลวดลาย อารมณ์ออกไปทาง โอ้โห มีพญานาคด้วยฮะ สุดยอดฮะ ขลังนะฮะ เท่ดีครับ ไล่ไปครับ เอ็ม สี่ ฮะ ลายเหมือนเป็นสิงโตหรือแมวหรืออะไรสักอย่างฮะ สวยมากฮะ เท่ๆฮะเท่ๆกันไปครับ เท่ไหม สวยครับ มาหมดครับทุกซีรีส์อันนี้ก็ เอ็กซ์ สาม ฮะ จะว่าไปแล้วนี่ก็เป็นการทำ Art Exhibition ที่ถือว่าเอารถยนต์มาเป็นส่วนเป็น element ในการสรรสร้างงานศิลปะที่ถือว่าแปลกและเท่มากครับสำหรับงานรถโชว์รถยนต์ในเมืองไทย เท่ครับ เท่ครับ นี่ฮะเจ้าของผลงานครับ โอ้มาดูคันต่อไปเดี๋ยวคันนี้เท่มากครับ ชอบครับ ดูมีความเป็นอารมณ์ bling bling แนว hip hop rapper ฮะ เท่ดุด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วย สายคล้องสายโซ่แล้วก็มีจิวเวลรี่เป็นเพชรฮะดูเท่มากฮะ กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สาม เจ้าเหมือนกันครับ อ๋อมิลินนะฮะ นี่แหละครับสำหรับ คนที่ชอบพวกซูเปอร์ฮีโร่ครับ แซด สี่ ตัวใหม่ฮะกับลาย Spider-Man เท่ครับ อ๋อเป็นผลงานของศิลปิน สถาปัตอ่าเป็นสถาปนิกชื่อดังครับคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนี่เองพี่ด้วงฮะ อ๋อผมเพิ่งรู้ว่าพี่ด้วงชอบสไปเดอร์แมนนะ เท่ครับ อ่ะไปดูต่อครับ ไอ แปด อีกแล้ว อันนี้เป็นงานโอ้โหถือว่า เท่ครับสีสัน ปิดปาร์ตมาก ลายกราฟิกบนรถนี่โอ้โห เอามันเลยฮะเท่มาก ศิลปินครับคุณเนี่ยครับคุณนนทวัฒน์ เจริญเจริญชศรีครับ มาดูอีกคันครับโอ้โห โลกสดใสมากครับดอกไม้ผลิบาน บนตัว ไอ สาม นะประมาณเหมือนกับว่ารถมันรักโลกก็เลยดอกไม้ งอกเงย น่ารักครับดูมีความเป็น ผู้หญิงมากเลยคนออกแบบคือ เนี่ยนะฮะ ดอกไม้ที่ขึ้นมานี่เป็นนี่ฮะ ตกแต่งด้วย ดอกไม้พลาสติกออกมาจริงๆเลยนะ แล้วเราก็มาเจอครับผู้บริหาร บี เอ็ม ดับเบิลยู คนสำคัญครับพี่จอนครับเดี๋ยวจะให้พี่จอนพูดหน่อยว่า ธีมงานในปีนี้เนี่ย art car มันเป็นไงมาไงครับ
ก็ของปีนี้เนี่ยนะครับเเราให้คำว่าเป็น tribute to art car นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยคงทราบอยู่แล้วว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเรามี art car ในโลกของเราเนี่ยนะครับอยู่หลากหลายรุ่นมาก นับรวมน่าจะได้ประมาณ สิบแปด รุ่นนั้นนะฮะ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยที่ศิลปิน มีการรังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยมันมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แล้ว นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วก็มาทุกๆปีเลยนะครับที่เรามี art car โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอมาปีนี้เนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเราน่าจะมีสักคันหนึ่งเนี่ยมาที่เมืองไทยยังไม่บอกว่ารุ่นไหนนะครับแต่ว่าเรา prelude ก่อนเพราะนั้นก็เริ่มต้นด้วยเป็นศิลปินในประเทศของเราก่อนนะครับเป็น local artist เราทำรถทั้งหมด สิบ คันนะครับที่มาโชว์ในงานนี้นะครับก็จะมีต่างๆเนี่ยตั้งแต่เป็น ไอ แปด เอ่อ Roadster นะครับซีรีส์เจ็ดใหม่ เอ็กซ์ ห้า นะครับมี M เอ็ม สี่ ด้วยมี เอ็กซ์ สาม นะครับแล้วก็มี ไอ สาม แซด สี่ แล้วก็เป็น ไอ แปด เอ่อ Coupe ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีศิลปินแต่ละท่านเนี่ยเป็นคนที่คิดไอเดียขึ้นมาว่าเขามี impression กับรถ บี เอ็ม ยังไงนะครับ
อันนี้ละหมายถึงว่าจะมีเซอร์ไพรส์ก็คือมีเอาตัว art car คันจริง ที่มาจากเยอรมันเลย
ใช่ครับ
แต่แต่เป็นอะไรที่คือจะเปิดเผยในงานวันนี้
เดี๋ยวจะบอกอีกทีครับ <laughs> แต่มีมาแน่ๆหนึ่งคันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ในงานนี้นะ
ได้เลย
แต่ในปีนี้นะครับ
ขอภายในปีนี้
ในปีนี้นะครับ
เจ๋งมากเลยก็คือว่าอันนี้เป็นการปูทางไปก่อน
ครับผม เป็นอุทานไปก่อนใช่ครับนะเล่าเรื่องของศิลปะบนตัวถังของรถยนต์นะครับ
แล้วถ้าถามนิดนึงพี่จอนชอบศิลปินคนท่านไหนที่สุดนะครับในบรรดาที่ทำ art car มาทั้งหมดสิบเก้า สิบเก้าคันเนี่ย
ถ้าถามผมนะผมผมประทับใจกับคนสุดท้ายที่เป็นคนล่าสุด
ครับคนจีน
ก็คือเป็นคนจีนนะครับชาวเฟย
เข้าเฟยนะ
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นชาวยุโรปนะเป็นชาวแอฟริกันแต่ไม่เคยมีคนเอเชียเลย ครั้งนี้เป็นคนเอเชียคนแรก
แล้วรู้สึกว่าใช้ วี อาร์ วาดด้วย
ใช่ใช้ วี อาร์ มากคือเป็น digital art ไปเลย
ล้ำมาก
ล้ำมากเรารู้สึกว่าโอ้คนนี้นี่โดนใจ
อ่า
นะเราต้องเชียร์คนเอเชียหน่อย
ได้เลยครับ
<laughs>
ขอบคุณพี่จอนมากเลยนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับผมครับ
ครับผม
นี่แหละครับอีกคนหนึ่งครับไม่มีใครไม่รู้จักพี่บีเวอร์ครับ บี เอ็ม Thailand ก็ต้องรู้จักพี่บีเวอร์ครับคนนี้คนดัง จัดงานเจ๋งๆ cool ๆเจ้าของโปรเจกต์จอยทุกโปรเจกต์ครับเดี๋ยววันนี้ลองถามพี่บีเวอร์กันว่าเป็นมาเป็นไงกับ การปูทางของ BMW Art Car ครับ จะลองดูครับ
ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ในงาน Bimmermeet ปีที่ สี่ แล้วนะครับ ปีที่ สี่ ก็ทุกๆ ปีเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นงานที่มาเจอกันนะครับสำหรับแฟน Bimmer ทั่วประเทศนะครับ ปีนี้เราก็มีมาทั้งหมดน่าจะสัก สี่ร้อย คันก็พันกว่าคนได้นะครับสำหรับคอนเซปต์ของปีนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นเรื่องของ BMW Art Car เพราะปีนี้เป็นปีที่เราครบรอบ สี่สิบห้า ปีของ BMW Art Car หลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว Art Car เกี่ยวอะไรกับ track หรือว่าสนามแข่งนะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้เริ่มมาจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ ตอนนู้นเลยเนี่ยมีนักแข่งคนหนึ่งนะครับ ชื่อฮาร์วี่พูแลงเป็นคนแข่งรถ touring เนี่ยครับ ตอนนั้นคันนี้เป็นคันแรกนะครับ เขาบอกว่ารถแข่งทั้งหลายเนี่ยบนถนนเนี่ย มันช่างดู ไม่น่าดู เขาก็เลยชวนเพื่อนเขาที่เป็นศิลปินนะครับ ชื่ออเล็กซานเดอร์คาวเดอร์เนี่ย มาสร้างผลงานศิลปะอยู่บนรถแข่งของเขา แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ย เรียกว่า the rest is history ครับ ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป จนกระทั่งถึงวันนี้ BMW มีรถ art car ทั้งหมด สิบเก้า คัน นะครับ ก็ปีนี้นอกจากเป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบห้า ปีแล้วก็เลยอยากว่าอยากที่จะ tribute หรือว่าอยากที่จะ ระลึกถึงนะครับโปรเจกต์นี้ที่สร้างสรรค์งานดีๆขึ้นมาบนโลกนี้ เราก็ได้ชวนศิลปิน เก้า คนของเมืองไทย จริงแล้วมีศิลปินนอกมาผสมด้วยนะครับ มีสเปนหนึ่งคน แล้วก็มีกัมพูชานะครับ ก็เรียกว่าเป็นโครงการที่เราทำขึ้นมา เพื่อที่ว่าจะเรียกว่าสนุกสนุกก็ได้ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเพื่อที่จะได้เห็นรู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่ art car มีให้กับวงการรถแข่งแล้วก็ BMW ด้วยในเวลาเดียวกันครับ เป็นอะไรดีๆที่ระลึกถึงกันครับ
มาครับเราก็พาเดินงานเล่นเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้างปีนี้ นี่ก็เป็น กลุ่ม BMW ที่ บรรดาแฟนๆ BMW ประเทศไทยขับมาร่วมจอด โชว์ในงานนะฮะก็หลากหลายรุ่นครับว่ากันไปครับ โหนี่ฮะซีรีส์ห้า Touring Alpina โหเท่มากครับ นี่ครับซีรีส์แปดครับ Original เอ็กซ์ Series โห ยังไงก็ยังเท่ครับสวย อันนี้สวยมากเลยครับนี่ สวยมากฮะกลุ่มนี้ หกซีรีส์ โหสวยครับสวยครับ ไม่ได้หาดูง่ายๆครับนี่มาจอดรวมกันนี่โห กี่คันเนี่ยหลายคันมากเลยฮะ หลากหลายสีมาก ของดีมันอยู่ตรงกลางงานนี่เองไม่น่าหน้างานไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่โหสวยมากครับสวยมากเท่มาก โหมาดูมุมนี้กันบ้างครับโอ้โหเนี่ย เรียงกันเป็นตับเลยฮะสวยๆอย่างนั้นเลย เท่มากครับ หลากสีฮะ หลากหลายสไตล์ในการแต่งโอ้โหคันนี้เท่มากเลยฮะเตี้ยแต๊ดเลยหล่อมากฮะสีเทาแบบนี้ โอ้โหนี่คันนี้ฮะ สุดยอดครับดูการตกแต่งฝาโปร่งนี่เป็นแบบ ตั้งใจทำมาโชว์เลยฮะมีเหลืออยู่ครึ่งเดียวขอเดินแง้มไปดูหน่อย โอ้โห โอ้โหโคตรเท่โอ้โหโทโบลูกเบลเลอร์เลยฮะ อือหือ ไม่ยังฮะดูสัตว์เบรสฮะโอ้โห โชว์งานออกสวยมาก เท่มาก หล่อจริง อืมสวย อันนี้ดูเหมือนจงใจนะว่าอยากให้มันดูเก่า เอาให้มันผุๆฮะดู ทำเป็นแนวเซอร์เซอร์ดิบๆเนี่ย ไหลไปเรื่อยฮะ เท่จริงๆโอ้คันสุดท้ายนี้ส่วนตัวชอบครับ ลายคาดสวยมาก สวยจริงๆว่า อี สามสิบ แต่งสวยๆก็สวยแล้วมาเจอ อี สามสิบ เปิดประทุนนี่ยิ่งสวยไปใหญ่ โอ้โหนี่ฮะบัมเบอร์บีก็มา แปลงร่างจาก อี สี่สิบหก ฮะไปเป็น หุ่นออโตบอทบัมเบอร์บีฮะ เขามีแต่ลอดท้องช้างครับวันนี้ผมจะมาลอดท้องบัมเบอร์บี Run.
Run. Run. Run.
มาทุกแนวครับ ทุกรูปแบบครับ โอ้โห อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าแนวแบบ ล้อเบียดเลยฮะ โหลดจนล้อเบียดอย่างเงี้ยโอ้โห วัยรุ่นสุดๆ เท่มากนะครับ
Run.
ก็จบกันไปเรียบร้อยครับ กับการเดินพาทัวร์งาน Bimmermeet สี่ Art Car Theme ฮะ ถ้ายังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ จาก Fox Drive Special ขอบคุณครับ
Switch.